สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง สำหรับในวันนี้เราก็เจอกันเป็นครั้งที่สามใช่ไหมคะนักเรียนของสัปดาห์นี้นะของสัปดาห์นี้อ่ะซึ่งที่ผ่านมาสองคลิปที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ นักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำสรรพนามไปนั่นเองซึ่งนักเรียนก็จะได้รู้ว่าคำสรรพนามคืออะไรและแบ่งออกเป็นกี่ชนิดอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวน ในสัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของคำสรรพนามเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมที่ได้เรียนไปก็คือคำสรรพนามก็คืออะไร ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆ เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆอีกอ่ะซึ่งคำสรรพนามเราก็จะแบ่งออกเป็นหกประเภทด้วยกัน ซึ่งก็จะมีสรรพนามแทนบุคคลหรือบุรุษสรรพนาม นิยมสรรพนามหรือว่าสรรพนามชี้เฉพาะ อนิยมสรรพนามก็คือสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ ปฤจฉาสรรพนามก็คือสรรพนามถาม วิพากษ์สรรพนามก็คือสรรพนามแบ่งฝ่ายและสุดท้ายก็คือประพันธสรรพนามก็คือสรรพนามที่เชื่อมประโยคนั่นเอง ทีนี้ที่ผ่านมาเราก็จะได้เรียนในส่วนของคำสรรพนามแทนบุคคลหรือบุรุษสรรพนามไปแล้ว ต่อมาในอ่าเขาเรียกในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อเลย ก็คือในส่วนของนิยมสรรพนามหรือสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ อนิยมสรรพนามหรือสรรพเอ่อนิยมสรรพนามก็คือสรรพนามที่ชี้เฉพาะนะคะ และก็อนิยมสรรพนามก็คือสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ และปฤจฉาสรรพนามก็คือสรรพนามถามอ่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของสามสรรพนามนี้ว่าเป็นยังไงอ่ะไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในสามสรรพนามที่คุณครูจะสอน เรามาทบทวนอ่าความรู้ที่ได้เรียนไปในครั้งที่แล้วกันอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนเห็นคำที่อยู่ว่าคำไหนเป็นคำสรรพนามแทนบุคคลบ้างอ่าลองดูอ่าให้เวลาห้าวิหนึ่งสองอ่ะสามสี่ห้าอ่ะหมดเวลา และคำไหนบ้างนะที่เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลเฉลยก็คือ มีคำว่าคุณ โยม ท่าน อัตมา ฉัน และคำว่ามัน อ่า ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคำสรรพนามแทนบุคคล ส่วนคำว่าปากกาแมวโรงเรียนเป็นคำนาม และคำว่าวิ่งก็คือคำกริยา ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ นิยมสรรพนามหรือสรรพนามชี้เฉพาะเป็นยังไงก็คือเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เพื่อบอกกำหนดที่แน่นอนชี้เฉพาะให้เห็นชัดเจนคำที่ระบุให้ชัดเจนขึ้นก็จะมีด้วยกันหกคำก็จะมีอีนีไม่โทนี้นออะนอนันไม่โทนั้นนอโอนอนนไม่โทโนนอ่ะ มันก็จะมีทั้งหมดหกคำนี้นะคะที่จะบ่งบอกความชี้เฉพาะว่า อยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน นั่นคือบ้านของฉันนะคะนักเรียนอ่ะเราก็มาดูกันคำว่านั่นนออะนอนันไม่เอกนั่นนออะนอนันไม่เอกนั่นก็คือคำนิยมสรรพนามนั่นเองก็คือสรรพนามที่ชี้เฉพาะบอกว่านั่นคือบ้านของฉัน นั่นคือบ้านของฉันนั่นคือบ้านของฉัน บอกระยะที่ไกลออกไปซึ่งก็จะไกลกว่าคำว่านี้เมื่อกี้แต่นี่คือคำว่านั่นอ่ะทีนี้ก็มาดูต่อไปในส่วนของประโยคที่สามก็คือ โน่นคือโรงเรียนของฉันโน่นคือโรงเรียนของฉันฟังเสียงดูน่าจะอยู่ไกลใช่ไหมคะ โน่นก็คือเป็นคำนิยมสรรพนามชี้ก็คือสรรพนามชี้เฉพาะบอกระยะที่ไกลมากไกลกว่านี่ไกลกว่านั่น ก็คือคำว่าโน่นนั่นเองอ่ะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนข้อสังเกตนะคะ เขาบอกว่าคำนิยมะคำนิยมสรรพนามหรือคำนามชี้เฉพาะสรรพนามชี้เฉพาะก็คือจะต้องอยู่ตามอยู่ลำพังเพื่อทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมเช่นเดียวกับคำนามเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหน้าที่เดียวกับคำนามใช่ไหมคะนักเรียนแต่ถ้าใช้ประกอบคำอื่นจะเป็นคำวิเศษอ่าเราต้องดูให้ดีนะคะนักเรียนมาลองดูมาดูตัวอย่างประโยคกันเช่นครูบอกว่า นี่คือบ้านของฉันนี่คำว่านี่ในประโยคนี้ก็จะแปลก็จะอยู่ตามลำพังซึ่งนี่นี่ก็คือทำหน้าที่เป็นประธาน เป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะอ่าแต่ถ้าคุณครูบอกว่าบ้านนี้คือของฉัน บ้านนี้คือของฉันคำว่านี้ในประโยคนี้จะไม่ใช่คำสรรพนามชี้เฉพาะแต่จะเป็นการขยายคำนามของคำว่าบ้านซึ่งคำว่านี้ในที่นี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคำวิเศษนั่นเองอ่าดูให้ดีนะคะสังเกตง่ายๆก็คือคำว่านี้ถ้าจะเป็นคำสรรพนามก็จะต้องอยู่ต้นประโยคหรือไม่ก็เอาทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อมามาดูในส่วนของคำว่าอนิยมสรรพนามหรือสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะคำ ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อบอกความไม่แน่นอนไม่ได้เจาะจงลักษณะเป็นประโยคบอกเล่าบางครั้งก็จะมีการใช้คำซ้ำด้วยนะคะนักเรียนเช่นคำว่าไหน ไหนไหน ใครใครใคร อะไรอะไรอะไรสิ่งใดผู้ใดอ่ะเหล่านี้ก็จะมีใน คือมีลักษณะคล้ายๆกับคำถาม แต่จะไปเป็นเป็นคำถามที่เป็นประโยคบอกเล่านักเรียนคือเราไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะอ่ะมาดูกัน ตัวอย่างประโยค คุณครูให้มาว่าใครๆก็ชอบทำอาหารเป็นประโยคคำถาม เป็นเป็นใครๆมีลักษณะเป็นคำถามแต่เราไม่ได้ต้องการคำตอบเราแค่บอกเล่าว่าใครๆก็ชอบทำอาหารใช่ไหมคะนักเรียน ก็คือคำว่าใครๆก็จะเป็นคำอนิยมสรรพนามหรือสรรพนามที่ไม่ได้เจาะจงไม่ได้เจาะจงเราไม่ได้ระบุว่าใครชอบทำอาหารแต่เราพูดแบบเป็นบอกเล่าว่าใคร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 ในที่นี้คือใครก็ได้ชอบทำอาหาร อ่ะมาดูต่อ อ่ะเราก็มาดูในส่วนของประโยคต่อไป คุณครูบอกว่าอาหารอะไรฉันก็รับประทานได้อาหารอะไรฉันก็รับประทานได้คำว่าอะไรในที่นี้ เราไม่ได้ถามว่าอาหารเป็นอาหารอะไรแต่เราบอกในลักษณะของประโยคบอกเราว่าอาหารอะไรก็ได้ฉันก็รับประทานได้ซึ่งคำว่าอะไรก็จะเป็นอนิยมสรรพนามก็คือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นอาหารอะไรแต่บอก รวมๆว่าอะไรก็ได้ฉันกินได้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะนักเรียน ทีนี้มาดูในส่วนของข้อสังเกต คำสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะจะมีลักษณะคล้ายสรรพนามถามอ่าสรรพนามถามก็คือปฤจฉาสรรพนามใช่ไหมคะนักเรียนแต่เป็นประโยคที่ไม่ต้องการคำตอบอ่าไม่ต้องการคำตอบเช่น คุณแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเป็นอะไรเป็นประโยคบอกเล่าว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยแต่ไม่ได้บอกว่าทำอาหารอะไรไม่ได้ถามว่าทำอาหารอะไรแต่เป็นการบอกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นอ่ะเป็นคำถามที่ใช้ใน เป็นคำถามที่มีลักษณะเป็นประโยคบอกเล่าแต่มีคำว่าอะไรซึ่งคล้ายๆคำว่าเป็นการถามมาอยู่ในประโยคอ่านี่คือลักษณะของสรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนามนั่นเอง ต่อมา คำว่าคำปฤจฉาสรรพนามหรือสรรพนามถามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามในประโยคคำถามหรือแสดงความสงสัยเช่นคำว่าไหนใครอะไรสิ่งใดผู้ใดเมื่อไรอ่าเหล่านี้ก็จะเป็นในส่วนของปฤจฉาสรรพนาม อ่ะ ตัวอย่างประโยคเช่นมีอะไรอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าของเธออ่ะคำว่าอะไรในที่นี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคำสรรพนามถามนะคะถามว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋ากระเป๋า <laughs> มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอต้องขออภัยนะคะบางครั้งคุณครูอาจจะแบบพูดรัวไปหน่อยอ่ะด้วยความที่พูดเยอะนะคะอัดคลิปมาเยอะแล้วทีนี้ลิ้นก็พันกัน อ่ะต่อไปมาดูประโยคต่อไป ใครเคาะประตูห้องอ่ะคำว่าใครก็จะแสดงให้เห็นถึงเป็นประโยคคำถามก็คือสรรพนามก็คือปฤจฉาสรรพนามนั่นเองก็ต้องการคำตอบว่าใครเคาะประตูห้อง ต่อไปก็จะมาดูใน เธอจะซื้อเสื้อผ้าชุดไหนคำว่าไหนก็จะเป็นคำอ่าปฤจฉาสรรพนามหรือสรรพนามถามนั่นเองถามว่าจะซื้อซื้อผ้าชุดไหนนั่นเองอ่ะ ทีนี้ก็ข้อสังเกตนะคะนักเรียนสำหรับคำสรรพนามถามใช้กับประโยคที่ต้องการคำตอบอ่าใช้กับประโยคที่ต้องการคำตอบเมื่อกี้อนิยมสรรพนามก็คือไม่ต้องการคำตอบเพราะว่าอยู่ในส่วนของประโยคที่มีลักษณะเป็นประโยคบอกเล่าแต่อันนี้จะเป็นประโยคคำถามอ่าจึงต้องใช้ส่วนประกอบของคำอื่นเช่นคำกริยาเพื่อเป็นการสื่อสารให้ชัดเจนขึ้นเช่นคุณครูให้ประโยคว่าใครวางของบนโต๊ะก็จะมีคำว่าวางเป็นคำกริยาเพื่อสื่อสารให้คำถามมีความชัดเจนยิ่งขึ้นว่าใครวางของบนโต๊ะนั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภาระงานนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคและขีดเส้นใต้คำนิยมสรรพนามอนิยมสรรพนามหรือปฤจฉาสรรพนามและระบุคำสรรพนามนั้นว่าเป็นประเภทใดก็คุณครูก็ให้ตัวอย่างไปแล้วคุณครูแต่งตัวอย่างมาสาม แต่งประโยคมาสามตัวอย่าง อ่ะให้ตัวอย่างมาสามประโยคอ่ะก็เช่นอะไรอะไรก็ไม่เคยดีในสายตาเธออ่ะคำว่าครูก็จะขีดเส้นใต้คำว่าอะไรอะไรซึ่งก็เป็นคำอนิยมสรรพนามก็คือไม่ได้ถามแต่ใช้อ่าลักษณะของคำถามในรูปของประโยคบอกเล่านั่นเองหรือว่าผู้ใดอยู่ในห้องอ่านี่คุณครูตกนอนหนูไปนะคะนักเรียนผู้ใดอยู่ในห้องนั้นก็จะเป็นคำปฤจฉาสรรพนามก็คือต้องการคำตอบใช่ไหมคะนักเรียนเมื่อกี้เราก็ได้อธิบายไปแล้วและสุดท้ายนี่ นี่ดินสอของฉันอ่ะก็คือนิยมสรรพนามเป็นสรรพนามที่เจาะจงชี้เฉพาะว่านี่คือดินสอของฉัน นักเรียนก็ก็นักเรียนก็ดูตัวอย่างประโยคที่คุณครูแต่งแล้วก็แต่งเป็นประโยคของตัวเองมาทั้งหมด สิบ ประโยคด้วยกันนะคะนักเรียนสิบประโยคด้วยกันอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องฝากไว้แค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ